ตัวมิงมีอะไรครับ
ท่าน ท่านประธานที่เคารพ กระผมเจมิงโตตายงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนราธิวาสพรรคประชาธิปัตย์ ในกรณีเหตุการณ์ของผู้เสียชีวิตตากใบ เป็นเรื่องที่อยู่ในพื้นที่ที่ผมรับผิดชอบอยู่ ผมขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับว่า สิ่งที่ท่านนายกสมัครได้สัมภาษณ์ ความรู้สึกของพี่น้องประชาชนเขามีความรู้สึกต่อท่านนายกครับ เขามีความรู้สึกว่านายกนี่ไม่ให้เกียรติและไม่รักษาศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์ของเขา โดยเฉพาะในประเด็นที่ท่านนายกได้ไปพูดถึงว่า คนเสียชีวิตเพราะเดือนอะไรนั้นไม่รู้ เสียชีวิตเพราะไม่ได้ทานอาหาร ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้จากความไม่รู้นี่แหละครับนำไปสู่ปัญหา เพิ่มขึ้น
ท่านประธานครับ ผม ผมอยากเรียนนิดเดียวเท่านั้นเองแหละครับ บัดนี้นะครับในความดูแลของผมเนี่ย ในระยะเวลาสี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ย เมื่อวันซืนนี้ผมก็เอาสถิติมาอ่าน มันเปลี่ยนแปลงไปครึ่งต่อครึ่งนะครับ อยู่ในทางดีขึ้นผมเป็นหัวหน้าอยู่เขาทำหน้าที่ของเขาก่อนตั้งแต่เดือนตุลาคมตุลาพฤศจิกสำคัญที่สุดก็คือได้ทำแล้วครับแต่ไอ้ที่พูดกันชัดๆอธิบายความหยกหยกว่าไม่รู้แล้วก็มาย้อนเอาคำว่าไอ้เพราะไม่รู้นี่แหละทำให้เสียหายอ้าว มันมันถ้ารู้แล้วก็จะยังทำอีกสิครับถึงจะเสียหายนี่ไม่รู้ว่ามันมีอะไรอยู่ยังไงแต่มันไม่ได้คือการสัมภาษณ์แบบนั้นผมไม่ได้คิดว่าผมได้ทำอะไรเสียหายแต่ว่าถ้าหากมันเกิดความเสียหายเพราะอย่างนั้น ก็ผมก็ขอบคุณที่เอาข้อมูลมาให้แล้วก็ก็จะหาทางจะบรรเทากันไงสุดแท้แต่ แต่ข้อสำคัญสุดยังยืนยันเป็นทำนองว่าไม่รู้นี่ทำให้เสียหายไม่ครับ ผมมาอยู่สี่เดือนผมไม่ได้ทำอะไรให้เสียหายตรงกันข้ามสถานการณ์ดีขึ้นด้วย เรื่องอย่างนี้นะผมผมระมัดระวังมากในเรื่องภาคใต้ แล้วผมเองต้องเป็นคนรับผิดชอบหัวแถวแต่คนรองรองไปเขาดีผมไม่ได้ลงไปกับผมก็ประชุมครับ แล้วจะขออะไรจะทำอะไรผมอนุมัติทั้งนั้น ทุกอย่างจะทำให้หมดแต่ว่าแต่ว่าวันนี้ก็คือประหลาดใจว่า ว่าเวลาที่หายติอย่างนี้มาแล้วก็มาโดนอันนี้เข้าก็ไม่ว่าอะไรละครับก็ตื่นเต้นตอนแรกแล้วก็คลายใจว่าผมต้องยืนยันว่าผมไม่รู้ขอบคุณนะ